วันนี้พูดถึงเรื่องของมังกรจีนภาค 2 ครับมังกรจีนภาค 2 คืออะไรครับความหมายของตัวเลข 7 และเลข 8 เลข 9 ความหมายและนิสัย วันนี้มาพูดถึงเรื่องนิสัยของเลข 7 นิสัยของเลข 7 ถ้าเราดูหนังจีนเห็นไหมครับจะมีเป็นเราดูหนังจีนสงครามการต่อสู้จะมีพวกลิ่วล้อนะฮะถือหอกถือดาบวิ่งตามไอ้พวกที่นายพลนายพันก็ขี่ม้าขี่ช้างกันข้างหน้าไอ้พวกนี้ก็ถือหอกเฮ้แล้วก็ถือธงได้วิ่งคือความหมายของเลข 7 เลข 7 จะมีเป็นร้อยเป็นพันก็ช่างนิสัยของเขาคือเป็นคนไม่ชอบคิดแต่ชอบทำงานนะครับฉะนั้นการวางเลข 7 ในเบอร์โทรศัพท์ลูกศิษย์ลูกหาหรือท่านที่ดูรายการของอาจารย์เนี่ยต้องวางให้สวยนะครับต้องวางให้เป็นนะฮะเลข 7เอากำลังไล่นิสัยต่อไป เป็นคนที่ชอบลุยทำงานมากกว่า ไม่ชอบคิดไม่ชอบอะไรลำบากขสู่ลำบากก็ทนเรียกว่าสีทนได้ว่างั้นเถอะนะครับนะต่อมาเลข 8 เลข 8 คือนักคิดนักบริหารครับเป็นเจ้าพลเรียกว่าเป็นนายพลนายพันที่สั่งการนะฮะมีคนคนเดียวนะฮะสั่งการทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่นักคิดนักบริหารต่างๆ หรือเป็นนายพลนายพันนะครับหรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่ใกล้ชิดฮ่องเต้นักบริหารที่ใช้สมองนั่นเอง เพียงหนึ่งคน เดี๋ยวดูให้ดีนะฮะทีนี้ต่อมานะครับถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้พวกเลข7เนี่ยเป็นหมื่นเป็นพันคนดูในหนังจีนมาถือดาบวิ่งเข้าไปเนี่ยจะถูกฝ่ายตรงข้ามนะครับที่มีกลยุทธ์หรือมีสมองในพลของฝ่ายตรงข้ามหลอกได้นะฮะหลอกให้เข้าไปในหุบเขา แล้วก็ใช้ไฟเผาปิดหัวปิดท้าย เพราะว่าเขาจะรู้ว่าทางลมไปทางไหนไอ้พวกนี้เป็นหมื่นเป็นแสนตายหมดเพราะคนคิดคนเดียวนะครับเห็นไหมฮะตายได้นะฮะเขาจะมีทหารอยู่บนหุบเขานี่ก็ไม่รู้วิ่งไปโดนเขาหลอกไปนะฮะโดนเขาหลอกไปวิ่งเข้าไปในหุบเขาเขาใช้ไฟเผาปิดหัวปิดท้ายไปไหนก็ไม่รอดออกมาก็เจอธนูยิงไม่เหลือนะฮะเห็นไหมเพียงนักคิดคนเดียวฉะนั้นเลข8คือเจ้าแห่งความคิดนะครับต่อมาเลข9มาจากไหนเลข9คือฮ่องเต้นิพพานเหมือนพระพุทธเจ้าหรือนิพพานหรือเจ้านายหรือเรียกว่าเขาเรียกว่าธาตุลมนะครับเหมือนสวรรค์นิพพานนะฮะไม่ใช่พระสงฆ์นะฮะพระสงฆ์คือเลข5แต่นิพพานหรือสวรรค์และก็จักรวาลหมายถึงฉะนั้นเลข9จึงใช้กับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับอิจักรวาลที่มองไม่เห็นกันนะฮะหรือสื่อสารเครื่องมือหรือความทันสมัยของไฮเทคเช่นโดรนนะครับหรือหุ่นยนต์นะครับหรือเครื่องบินนะครับหรือว่าเรื่องของอะไรนักคิดคอมพิวเตอร์ก็ได้ฉะนั้นเลข9จึงใช้กลุ่มนี้เลข9ไม่ออกมาสู้ครับเลข9เปรียบเสมือนฮ่องเต้ลองให้ฮ่องเต้นะออกไปสู้รบไม่เหลือแล้วครับนะเพราะท่านไม่ได้ฝึกเรื่องนี้มาใช่ไหมครับฉะนั้นจึงหมายความว่าเมื่อ 789 มารวมกันจึงหมายประชาชนนะครับที่ยิ่งใหญ่ทำงานเกษตรกรก็ได้ทำงานก็ได้นะครับเป็นมวลหมู่มาก 2 มีนักบริหารของประเทศนั้นๆเก่งนะครับ3มีพระราชาหรือฮ่องเต้อยู่ด้วยจะทำให้ที่นั่นมีแต่ความสมบูรณ์นี่คือความหมายของตัวเลข 789 ในเบอร์โทรศัพท์และ 789 มีความพิเศษตรงนี้ครับเมื่อ7บวก8บวก9ได้24เห็นไหมเลข2 4ดีแล้วและ2กับ4บวกกันอีกทีได้6จึงหมายความว่าเป็นเลขแห่งการเงินนั่นเองทุกคนครับผมมาเฉลยแล้วนะครับว่าความหมายของตัวเลข 789 ความหมายของคนจีนนั้นคืออะไรทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์อย่าลืมนะครับช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้ผมมีช่วงไลฟ์สดถามตอบฟรีในเรื่องของดวงอาชีพเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า เรื่องฮวงจุ้ยด้วยปรึกษาหารือกันได้ยินดีให้คำปรึกษาผมไลฟ์สดในช่วงบ่ายหรือเย็นนะครับหลายช่องทางนะครับคุณไปดูไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook คุณก็ไปดูได้นะครับติดตามแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับกดแชร์แชร์แชร์ให้หน่อยนะครับไปดูว่าเฮ้ยตัวเลขเข้ามาจากไหนท่านที่เรียนรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขได้ประโยชน์เยอะทีเดียวครับจากผมครับทุกคนครับเรื่องเบอร์โทรวางใจผมอาจารย์โรจน์วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ